กรีดทำไมล่ะ เอ้ย มาถึงก็โอ้เออไม่น่าเล่นลิ้นเลยว่ะแม่งอ่ะ
Crazy Sheep
เออรู้แล้ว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 ว่ากูหล่อกูรู้แล้วกูรู้นะครับ มาถึงก็ชมกูหล่อเลย ไอ้ศรรามหล่ออยู่แล้วครับน้อง อืม ทุกคนอาจจะสังเกตนะครับเห็นไหม เห็นอะไรนี่ไหมครับเห็นตรงอะไรตรงขอบขอบปากไหม อันนี้คือหนวด ทุกคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมมันถึงแบบขึ้นมาไวขนาดนี้ สำหรับคนที่เล่นมนต์ขลังคุณใสอะไรเงี้ยหรือเล่นมนต์ดำอะไรเงี้ยครับมันจะขึ้นมาไวแบบนี้แหละครับอันนี้พูดจริงนะครับผมไม่ได้ลบหลู่แต่นี่คือความจริง ผมเล่นคุณใส่นะครับอันนี้คือเล่นเพราะว่าจะได้แบบป้องกันไงเราจะได้ไม่กลัว วันนี้ไอ้ศรรามจะไม่กลัวผีถ้ากูตกใจด่ากูไอ้ตุ๊ดแค่นั้นแหละ วันนี้ไอ้ศรรามไม่กลัวผีครับไอ้ศรรามมาแบบ สาวอะไรวะเนี่ย วันนี้ไอ้ศรรามมาแบบไม่กลัวใครนะครับมาแบบไม่กลัวไม่เกรงกลัวฟ้าดินไม่เกรงกลัวพระเจ้า ดูนี่ครับเห็นทางซ้ายไหมครับ อันนี้คือตอนที่ผมอยู่ที่อะไรนะจำได้อะที่แบบอียิปต์ อันนี้คือตอนที่ผมอยู่อียิปต์ คือแบบนั่งท่ามกลางโครงกระดูกไม่ได้กินข้าวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันอันนี้ผมจำได้ นั่งอย่างเงี้ยนั่งสมาบัติปฏิบัติธรรมสมาทานศีลห้า คือนั่งอย่างเงี้ย จนแบบรุ่งสางรุ่งเช้าสว่างมืดสว่างมืดจนวิญญาณแบบมาเล่ร่อนข้างๆตัวมาขอส่วนบุญกู อันนี้ผมพูดความจริงไม่ได้ลบหลู่ไม่ต้องมาหลอกกูโอเคครับรู้เรื่อง โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ ได้ไหม มันเกินใจเหรอวะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มเกมกันก็เกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Home Sweet Home นะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิดแชทแป๊บนึง เพื่อแบบ เด็กๆน้องๆหนูๆคนไหนมันจะพิมพ์อะไรอย่างนี้ สวัสดีทุกคนด้วยครับใครเข้ามาแล้วขอคนละหัวใจขอคนละหนึ่งแชร์ป่ะ ได้ไหมล่ะเฮ้ยได้ไหมล่ะทำเพื่อพี่ได้ไหมล่ะครับน้อง เริ่มที่ไอ้สุดนี้โอ้โห เดี๋ยวกูก็เสกหนังควายเข้าท้องเราไอ้บัดซบ โอเคครับผมเพื่อเพื่อแบบได้อรรถรสผมจะไม่ใช้ซาวนะครับ เดี๋ยวขอปิดซาวก่อน เอาออกไปเลย วันนี้ไอ้ศรรามไม่กลัวผีไม่กลัวใครด้วย หมอยติดปากไม่ใช่หมอยครับน้อง อันนี้เป็นขนเอ้ยไม่ใช่ขนแน่พูดผิดเป็นหนวดนะครับอันนี้เป็นหนวดนะเห็นป่ะแล้วปากพี่อันนี้คือหนวดนะครับก็สงสัยกันแหละว่าทำไมมันถึงขึ้นไวเพราะพี่เล่นคุณใส่มนต์ดำนะครับอันนี้พูดจริงด้วยมาดิ เรากลับไปตอนเดิมนะผมความเดิมตอนที่แล้วก็คือว่า เราลืมเอากุญแจมาไอ้บัดซบเอ้ย กูลืมเอากุญแจ ศรรามน่ากลัวกว่าผีอีกปากดีเนาะ ไม่น่ากลัวครับพอดีไอ้ศรรามมันคิกขุอานนท์นี้ รอเกิดก่อน โกนหน่อยโกนหมอยหน่อยศรรามโอ้ย ผมไม่อยากพูดดังครับเดี๋ยวไม่ได้อรรถรส มันนี่นะมาละ โอเคครับผมก็ตอนนี้เหมือนเราจะเกิดแล้วนะครับแล้วก็ความเดิมตอนที่แล้วก็คือตอนนั้นผมจำได้ว่าอีเจนมันวิ่งไปทางนี้ ใช่ แล้วผมก็ได้กุญแจมาแล้วใช่ไหมโอเคแล้วได้กุญแจขึ้นสนิมมาละเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเลยละกันนะครับผมประตูนี้ก็เปิดไม่ได้เช่นเคย โอเค เฮ้อทำฮันแน่ฮันแน่มาถึงก็ได้ยินเสียงเลยนะไอ้บัดซบเดี๋ยวกูก็ตั้งไอวอลจุกหรอกไม่อยากใช้ลูกซองหรอกนะเดี๋ยวแบบเม็ดเดียวมาถึงมันมีนั่นเลยเหรอวะใช่เหรอวะ อ่าโอเคครับผมก็ ตอนนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดประตูแล้วเรามันก็จะมีแบบ โอเคเราเจอมาละเหมือนจะเป็นตัวอัญเชิญอีเจนนะครับผมไอตัวนี้เดี๋ยวเราต้องไป ล็อกๆแรกๆใส่มันนะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ไว้เนี่ย กลัวสะดุ้ง ถึงจะรู้แล้วก็เหอะเจนค่ะ เจนค่ะ ตายวอนะโอเค มึงไม่แห่วะไอเวน ตืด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  เย้ อะไรเนี่ยมึง มึงคนหรือผีเนี่ย ผมขอรับตานะ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูต้องตกใจด้วยวะกูถามดิ เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันจะกรีดทำไมล่ะ เอ้ย มาถึงก็โอ้ เออไม่น่าเล่นลิ้นเลยว่ะแม่งอ่ะ เฮีย มาถึงก็ดุ้งเลย เอาจริงว่าถ้าถ้าแม่งมีเครื่องฟังหัวใจเนี่ยคือแบบ ตึกตึกตึกอะไอ้เออเกินไป คือมันไม่ไม่ได้ตกใจอะไรไม่ตกใจซาวอ่ะเอ้ย อีตุ๊ดอะไรครับคนดูอีตุ๊ดอะไรครับเฮ้ยไม่ใช่ครับยังไม่เริ่มดียังไม่เอาครับยังไม่นับ เฮ้ยแม่งแบบ เนี่ยถ้าฟังเสียงหัวใจอ่ะไปอ่ะ ไม่เงยไม่น่าล็อกล็อกแรกๆใส่มาแม่งเลยว่ะ เอาใหม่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  ทำไมกูเล่นไปแล้วแล้วทำไมกูต้องกลัวด้วยวะกูถามดิ อันนี้ผมเล่นไปแค่ตอนนี้นะครับ แต่ตอนอื่นผมยังไม่ได้ผ่านไป โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มไปรีบไปเริ่มจุดเดิมเลยกัน ตุ๊ดอะไรครับน้องไม่เอาครับยังครับน้องยังครับ โอเค เนี่ยมันเดินผ่านไปเลยได้ปะวะประตูมันจะเปิดไหมอ่ะ เฮ้ยกูกลัวว่ะกลัวประตูแม่งไม่เปิดแล้วเจออีเจนโคตรน่ากลัวเลยเวนเนี่ย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย ขอหลับตานะครับ เข้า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  เอ้ยกูแอบได้ด้วยว่ะไอ้โคตรมิด หลับตานะเนี่ยขนาดหลับตาเนี่ย ขนาดหลับตา ไม่ได้กลัวเลยกูไม่ได้กลัวเลยกูไม่ได้กลัวเลย โอเค เหมือนมันจะวิ่งไปห้องนั้นแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับทางเดิมเพื่อที่เราจะไปเอา อ่าไปเอาผงซักฟอก เดี๋ยวรอมันเดินก่อน ต้องฟังเสียงเท้าอ่ะ โอเค เหมือนมันกำลังจะเข้าไปห้องนั้น โอเคมันเดินเข้าไปแล้วครับ เราจะต้องกลับไปเอา ผงไว้นั่นก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดออกมาเลย วิ่ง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 รีบเอารีบออก เอ้ยลืม มันต้องกลับมันต้องไปตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็ไปเอากุญแจก่อน ตอนนี้เรายังไม่มีกุญแจ เฮ้ยมันมาทางนี้ว่ะ มันไม่มาทางนี้หรอก มันเดินไปอีกทางหนึ่งชัวร์ เออมึงเดินไปเร็วๆเดินไปดิเดินไปดิเดินไป สวย สวยน้องเจนสวยสวยเจนสวยสวยเจนสวยสวยครับน้อง ศรรามจะไม่กลัวเพราะศรรามมากับหนวดกูบอกเลย มึงอย่าเดินกลับมาแค่นั้นพอ โอเค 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 ไปยังวะ เฮ้ยมันไปแล้ว สวยสวยเจนสวย อะไรจ้าเนี่ย โอเคเราเจอกุญแจละ เราจะเราจะกลับไปเอาผงซักฟอกนะครับ เราจะค่อยๆเดินไปดีกว่า โอเคเราจะ เหมือนจะออกจากห้องนั้นแล้ว เราจะแอบตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆมาโผล่หลังกูไม่เอานะโหล โอเค เราจะค่อยๆมองมาจากตรงนี้ มันอาจจะเดินมาตรงนี้ โอเค อย่าบอกนะมันจะไม่กลับมา มันจะอยู่ห้องนั้นหรอเลย แล้วกูไปไงอ่ะโหยยากเกินเนี่ยกลัว หมอผีก็กลัว เออไม่ชอบเลยว่ะไอ้แบบเนี้ยด่านแบบเนี้ยไม่ชอบเลยอ่ะ น่ากลัวเกินเนี่ย แล้วมันมีตรงไหนกูแอบบ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นพี่มัน ใครคิดถึงมึงไว้เนี่ยสเต็ปซิ่วหน่อยไหม เฮ้ยโคตรหล่อเนี่ยช็อตนี้โคตรหล่อน่ะ ไปโคตรยากไอ้ไปโคตรยากอ่ะ
Nope. Yeah.
เฮ้ย ผมขอดูวิธีการเดินมันก่อน โอเค มันจะเดินอย่างนี้ แล้วมันก็จะเดินวนใช่ไหม มันเดินวนรอบห้องใช่ไหม โอเค โอเค กลับมาอะไรมึง เฮ้ย แล้วมึงมายืนอะไรตรงนี้ โอเค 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 เฮ้ยหยุดอีกละ แล้วถ้ากูเปิดออกไปแม่งไม่หลอนกว่าวะ กูจะเปิดออกไปจังหวะไหนอะ ข้างหลังมีอะไร ข้างหลังมีอะไร ผู้หญิงผมยาวชุดขาวข้างหลังอะใคร คนดูครับไม่เอาครับไม่เอาไม่เล่นดีไม่เอาไม่เล่นดี ไม่เล่นอย่างนี้ดิ จะด่าอะไรก็ได้ไม่เอางี้ กูจะโผล่ออกไปตอนไหนเนี่ยกูจะโผล่ออกไปจังหวะไหนกูถามดิเฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้กูจะโผล่ออกไปจังหวะไหนดิ เปิดเลยดีไหมวะเนี่ยกูเปิดเลยดีไหมวะ อย่าสบตากูเว้ยอย่าสบตากูอย่าสบตากูอย่าสบตากู อย่าเห็นกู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 ไอ้บัดซบ ไปแล้วจ้าไอ้ศรรามไม่อยู่แล้วจ้า โกยแล้วจ้า ไอ้เหี้ย รอมาเฉยเลยโหดเกินเนี่ยโหดเกินไอ้ศรรามแม่งจุกตั้งไอ้วอจุกว่ะเอาว่ะเฮ้อผีสำหรับกูมันก็แค่คุกกี้เท่านั้นแหละ เย้ยมันจะเจออะไรอีกไหมวะ เราต้องตามหาเจน โอเค อีเจนอีปัสซบอีนรกเอ้ย นั่นไง นั่นไงเจนฮัลโหล เจน เจนเพื่อน love อีเจนมึงกลับบ้านได้ละตอนนี้เลยกูกลัวจะตายหายแล้วฮัลโหล
เจน
อะ อีดอกมึงปล่อยมันตายซะอีผู้หญิงใจล้านใจแตกแบบเนี้ย ห้องกระจายเสียงอะไรแล้วมึงจะวิ่งหนีกูทำไมวะกูถามมึงดิ เอ้ย เหมือนอยู่ในโรงอาหารเลยว่ะเนี่ย อีเจนอีดวก นรก เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เจนน่าจะไปที่อีกตึกต้องหาทางตามไป อะไรอ่ะ นักศึกษาที่ต้องการใช้ห้องแลบ แต่ยังไม่มีการ์ดสำหรับเข้าห้องให้ติดต่อที่ อาอาจารย์อาจารย์วารินเหรอ ที่ห้องพักอาจารย์ชั้นสองเช็ดเค